ครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับมื้อนี้ผมจะมาวางกล่องหล่อ ผึ้งโพรงป่าเพิ่มนะครับมื้อนี้ ตอนนั้นว่ามันก็มีอยู่2จุด แต่ว่า เดี๋ยวผมจะมาวาง อีก2จุด ลองเบิ่งว่าจะเข้าบ่ครับ ไปเบิ่งครับ เดี๋ยวผมเอาอุปกรณ์ ไป อุปกรณ์ของเรามี ผมเอามา2กล่องครับ กล่อง ทำเองทั้งหมด จากไม้ ครับผมเก็บ ส่งว่างมาเรียบร้อย แต่ว่างกล่อง แผ่นบาง ทำเองหมดทุกอย่างครับ วางไว้เลย เขาบ่เขาเป็นอีกเรื่องนึงครับ เดี๋ยว ถ้าเขาแล้วผมจะ เราค่อยจะมาติดตามเดี๋ยวเอากล่องไปใส่อีกกล่องนึง แล้วเอากระเบื้อง ใส่ กระเบื้อง ปกคลุมไว้ เพื่อบ่ให้มันแดดเกินครับ อยู่สวนยางครับสวนยางในสวนยาง ไม้ธรรมชาติ แล้วก็ป่าปาล์ม แล้วก็เหมาะคือตรงมันมีป่าปาล์มดอกไม้ คือว่ามันก็หาดอก น้ำมันได้ง่าย ผึ้งจะชอบมาอยู่ จุดจังซี่ เดี๋ยวเรามาแปลงทีละหน่อย วางทีละกล่อง วางไป ตรงทางเขานี่วางไปทางที่โล่งนะครับตรงไหนก็ได้วางไปเลย ไม่จำเป็นต้องไปทางทิศตะวันออกเสมอไปครับ สำหรับผมนะ เดี๋ยว กระเบื้อง2แผ่น ง่ายครับ ง่ายๆ สบายสบาย เหมือนกันครับ ถ่ายผู้เดียว มาผู้เดียวนี่แหละ เดี๋ยวเรื่องจักหน่อย โอเค เป็นตำแหน่งกลางๆ เดี๋ยวผึ้งมาอยู่ เดี๋ยวร่วงครับ ถ้าจะให้ดีก็บ่เปิดเลยนะ ดึงดับเลย เฮ็ดให้แน่นที่สุดแล้วครับ อย่าให้รังคลอนเลยว่ะ ผึ้งมันจะไหวง่าย มันจะบ่ค่อยอยากอยู่ แล้วเราค่อยมาติดตามผล แล้วผมจะพาไปเบิ่งอีกรังล้อที่ผมล้อไว้ โอเคครับ เรียบร้อย เอาหินทับไป เพื่อลม เพื่อมีหยังขึ้นนะ มันก็จะบ่ จะได้ใส่หินสองอัน ความใหญ่ขึ้นเนาะ นี่ ใช้ได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งฮังต่อไป ฮังนี้เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ มีไหม มาใส่ข้างหน้ามันก็โอเคอยู่ เพื่อฝนตก ช่วงฝนลงฤดูนะครับ ครับเสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็ ผมทาเสน่ห์ผึ้งมาแล้ว แต่ว่าผมเอาไฟแช็กลนเลยครับ ลนตรงหน้ามันนิดนึง เพื่อให้ได้กลิ่นผึ้ง โอเค แค่นี้จบครับ แล้วเรามาติดตามผล เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งกล่องที่ผมวางไว้ ประมาณ นานอยู่ครับ นานอยู่ตรงนี้ ตั้งแต่ก่อนผึ้งยังบ่ทันได้ย้ายรังแล้วกัน ไปครับ ไปดู ป่าสวนยาง แล้วก็ป่าปาล์ม แหล่งอาหาร ไป ยางออกดีเลย รังที่ผมเอามารอไว้นาน แต่ว่าตอนนี้มีผึ้งเข้ามาอยู่แล้วครับ ครับ เห็นบ่ มีสังเกตเห็นผึ้งมาทำรัง แต่ว่าผมมาดูแล้วครับ ดูแล้ว เข้ามาประมาณวันสองวันครับ ประมาณนี้แหละ แล้วเราค่อยมาดูผลอีกสองกล่องครับ ติดตามผลอีกสองกล่อง เพราะว่ากล่องนี้เข้าแล้วครับ กล่องนี้ถือว่าผ่าน รอแต่มาเก็บค่าเช่าอีกรอบ ประมาณมกรา 3 เดือนครับ มีนา เมษา ประมาณนี้ บ่เกินนี้ครับ ก็โอเค เอาคลิปนี้แล้ว ผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ ขอบคุณสำหรับ FC ทุกคน แล้วเราก็จะมาติดตาม เราค่อยมาตรวจติดตามเบิ่งว่าผึ้งโพรงมันจะเข้าบ่ครับ ที่ผมวางกล่องไว้ ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ